ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ เจอช่างใหม่แล้วครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการเปลี่ยนสวิตช์ปลั๊กไฟนะครับ ของ เนชั่นแนลเก่าเปลี่ยนให้เป็นพนารุ่นใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางให้นะครับ ก็สวิตช์ปลั๊กประมาณนี้นะครับของเนชั่นแนลรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวเสียบใช้หม้อหุงข้าว เสียบนานแล้วปลั๊กมันเริ่มล้าเก่าแล้วนะครับ ไฟก็จะเปิดหลอดนู้นนะครับ ประมาณหลอดนี้นะก็ จะแม่ก็สั่ง เป็นฝา3ช่อง PANASONIC รุ่นใหม่มานะครับ แล้วก็ปลั๊กพนานะครับ แบบไม่มีกาวนะครับ แล้วก็สวิตช์พนารุ่นใหม่1ตัวนะครับ มาเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องแกะ ฝา3ช่องออกนะครับ เป็นแนวทางให้นะครับในการ เปลี่ยนนะครับแล้วคร่อมสายนะครับ ก็จะ ขอใส่ กดใส่ก่อนนะกดใส่ให้ดูประมาณนี้ครับ ก็จะมีบนมีล่างนะครับ ลูกศรขึ้นนะครับ ฝา จะมีเขียนว่าอัพอยู่นะครับ ลูกศรขึ้นประมาณนี้ สวิตช์เราก็ใส่ขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ใส่เหมือนเดิมครับอันเดิมก็อยู่ตรงกลางนะครับ เราจะใส่ให้เหมือนเดิม ลูกค้าจะได้ใช้ง่ายครับก็กดลงไปนะครับ กดลงไป ก็ประมาณนี้นะครับ ปลั๊กมันครับตัวหนังสือขึ้นนะครับ ไฟ ก็ เหมือนเดิมครับก็กดลงไปครับประมาณนี้ครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ขอตัวหนังสือขึ้นเป็นหลักครับตัวหนังสือเป็นหลักแล้วกันครับ กด ต้องวางกดนะครับ กดเข้าล็อกนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปช่างแมวก็จะคร่อมสายให้ สายไฟช่างแมวก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะครับ สายนิวตันก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ 2.5 นะครับ ก็จะคร่อมให้นะครับ ขอคร่อมสายกันนะครับ ต้องวางโทรศัพท์กันนะครับสายกัน ไม่สะดวกนะครับ โอเคครับที่ช่างแมวก็ใช้คีมคัตเตอร์นะครับออกทำขาวันนี้นะครับ เป็นแนวนี้ครับ ตัวนิ้ว ตัวไฟกันนะครับ L นะครับ คร่อมระหว่างปลั๊กกับสวิตช์นะครับช่างแมวก็จะคร่อม ด้านบนนะครับ ทำเป็นตัว U นี่นะครับ กดลงไปให้ลึกนะครับก็ทำประมาณสัก2เซนนะครับ ถ้าเซนเดียวจะตื้นไปนะครับสาย ก็กดลงไปเลยนะครับขาจะล็อกเองนะครับของพนารุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ก็คร่อมลายนะครับหรือไฟนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกันครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นไฟนะครับ ส่วนล่างจะเป็นปลั๊ก2ตัวตัวนี้นะครับ ช่างแมวก็จะคร่อม neutral นะครับ neutral ก็คือสายสีน้ำเงินนะครับ ข้ามไม่ผ่านสวิตช์ตัวล่างนะครับตัวนี้ต้องเข้าโหลดนะครับหลอดไฟนะครับไปที่หลอดไฟ ตัว neutral ก็ข้ามนี่มา ประมาณนี้นะครับ จะผ่านสวิตช์1นะครับ จะไม่คว่ำพ่วงครับไม่งั้นมันจะช็อตนะครับ neutral ของปลั๊กนะครับ neutral ของหลอดไฟดูอีกทีนะครับก็ เขากำลัง ต่อด้านข้างนะครับเดี๋ยวดูอีกที ก็ประมาณนี้นะครับแนวทางการต่อ นี่เป็นลายนะครับหรือไฟนั่นเอง L นะครับหรือ N นะครับ N ชุดล่างนะครับ L บนนะครับประมาณนี้ ใช่ไหมขอแกะสวิตช์ชุดนี้มา เป็นปัญหารุ่นเก่า เสื่อมสภาพแล้วนะ ต้องกลัวเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ลูกค้านะครับ เบาๆครับเดี๋ยวบล็อกแตกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะคล่อมอยู่ประมาณนี้นะครับ วัดดูกันนะตัวไหนเป็นไฟนะครับ โอเคครับไฟก็คือ ตัวนี้ก็ใช้สีเทานะครับเทาเป็นไฟอยู่ เทาเป็นไฟนะครับ สีดำก็ต้องเป็น neutral นะครับดำ 2.5 เนี่ย เมนนะครับ ก็ต้องแกะระวังนะครับเดี๋ยว ใช่ไหมขอแกะกันนะครับแล้วก็โหลดหลอดไฟก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ neutral ของ หลอดไฟก็เส้นเล็กนะครับ1 สาย1หรือ 1.5 เนี่ย1น่าจะเป็นสาย1นะครับ ใช่ไหมขอลื้อกันนะครับต้องถอด สายกัน ครับตอนนี้ก็ถอดมาแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เตาตัวเดิมก็ประมาณนี้ ถอดสายมาแล้วครับ ก็เรียงคล้ายๆเหมือนกันนะครับ เดิมกันใหม่นะครับ ต่อสวิตช์นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่นี่เจอสีแยกมากกว่านะครับเราทำให้ดูง่ายนะครับ เราก็จะเสียบ สายนี้ฮะ neutral นะครับ neutral ของหลอดนะครับไฟอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวจะมาขอเสียบสายกันนะครับ ดำนี่เป็น neutral นะครับ เสียบสายกัน มันไม่สะดวกนะครับ ครับขั้นแรกเสียบดำกับดำกันนะครับดำ neutral นะครับดำใหญ่ 2.5 นะครับ ก็สาย1นะครับดำหลอดไฟนะครับ neutral นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นหลอดของสวิตช์หลอดไฟนะ ตัวนี้ก็จะเสียบได้เลยนะครับตัวนี้ไม่มีไฟนะไฟอยู่ด้านบนนะครับ มาก็จะเสียบตรงนี้ขาสวิตช์ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เสียบไปนะครับสีเทาเล็กนะครับ สายหนึ่งนี่นะครับ ขอเสียบแป๊บนึงนะครับ โอเคครับนี่ครับ สายโหลดนะครับที่วิ่งไปหลอดไฟโน้นนะครับ หลอดโน้นนะครับก็เป็นสีเทานี่นะครับ สีดำก็จะจ้ำตรงกับนิวตันไปนะครับตัวนี้ ต่อไปก็จะเหลือตัว L นะครับ ตัวสายไฟนะครับ สายลายนะครับก็คือวัดแล้วใช้แรมวัดแล้วมีไฟนะครับเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวช่างแมวจะใช้ครีม จับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ กันไฟดูดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวนะครับขอหยุดภาพนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็เสียบเข้าแล้วนะ สีเทาก็ เข้าแล้วนะครับ ก็วัดดูไฟนะครับไฟมีนะครับ ตอนนี้ต้องไม่มีไฟนะย้อนนะครับ ไฟมีสองฝั่งนะครับ ลองเปิดสวิตช์ไฟดูครับ ไฟติดนะครับ ปิดนะครับ เปิดนะครับ โอเคครับติดปกตินะครับ ใช้ได้ปกติก็จะประกอบไปนะครับต้องระวังทองบล็อกแตกนะครับ ช่างแมวขอประกอบแป๊บนึงนะครับ ต้องยึดเกลียวปล่อยเข้าไปใหม่กัน จะได้ใส่ฝานี่เข้าไปอีก ฝา3ช่องนะครับ ก็จะขันประมาณนี้ครับ พอตึงนะฮะบล็อกแตกนะครับ ก่อนใส่ฝาก็ แกะถุงพลาสติกออกกันนะครับจะมีกันรอยอยู่นะครับ นี่เป็นบ้านเก่าแล้วนะครับถ้าบ้านใหม่ก็ไม่ต้องเอาครอบออกกันโดนสีนะครับ นี่ไม่ได้ทาสีอะไรนะครับแกะออกครอบ เอาตัวหนังสือลงด้านล่างนะครับ จะมีบังคับอยู่แล้วนะครับ กดเข้าไปนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เช็คโวลต์หน่อยก็ได้นะครับ วัดไฟดูหน่อยก็ได้ครับว่า ปลั๊กติดไหมนะครับ กันพลาดนิดนึง ตั้ง AC 250 โวลต์ AC นะครับ ครับวัดนะครับปลั๊กตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับจิ้มไปเลยนะครับ มีไฟนะครับ ไฟสองนะครับจิ้มไปนำกันนะครับวัดนะครับมีไฟในครบนะครับ โอเคครับ โอเคครับช่างแมวก็ขอจบแนวทางการเปลี่ยนสวิตช์ปลั๊กพานารุ่นใหม่นะครับแบบไม่มีกาวนะครับ สวิตช์ปลั๊กแล้วกันเผื่อจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและ ช่างมือเก่ามือใหม่ในการ ติดตั้งในการ ที่จะเปลี่ยนแล้วกันครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับขอบคุณครับ ประมาณนี้ครับ ตัวเก่าเป็นรุ่นนี้